สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็คือเราจะมาแจกคูปองส่วนลดนะครับชุดนี้ก็แจกคูปอง 1,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่แคปคูปองไว้นะครับแล้วก็ดูมาจากคลิปนี้นะครับสามารถแจ้งแอดมินได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับร้านจัดจำหน่ายปั๊มน้ำโซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับวันนี้เราพามาชมเป็นผลิตภัณฑ์ของปั๊มน้ำ Handuro นะครับวันนี้เราพามาชมทุกสเปคเลยของกล่อง control รุ่น AC/DC Auto Select Mode นะครับเป็นกล่อง control สีส้มๆแบบนี้เลยครับรายละเอียดปั๊มจะมีทั้งหมด 13 รุ่นที่เราพามาชมในวันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย 750 วัตต์ 1 แรงนะครับ 1,100 วัตต์นี้เป็น 1.5 แรงนะครับแล้วก็เป็น 1,500 วัตต์นี้จะเป็นตัว 2 แรงนะครับแล้วก็ตัวใหญ่สุดเลยที่เราพามาชมก็คือจะเป็นรุ่น 3 แรง 2,200 วัตต์สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมีคูปองมาแจกลูกค้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับจะมีคูปองเท่าไหร่ยังไงนะครับติดตามท้ายคลิปได้เลยครับ มาเริ่มต้นด้วยกล่องก่อนเลยนะครับเริ่มต้นแนะนำกล่องตัวนี้ก็คือเป็นกล่องรุ่น Handuro นะครับกล่องสีส้มก็คือเป็นกล่องควบคุม Auto Select Mode นะครับตัวนี้จะเลือกแหล่งจ่ายเองโดยจะเลือกไฟจาก DC เป็นหลักนะครับโดยจะหาไฟ DC ก็คือเป็นไฟของแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักก่อนนะครับถ้าเราต่อโซลาร์เซลล์เขาก็จะเลือกใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักก่อนจนกว่าจะถึงจุดต่ำสุดของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเขาก็จะสลับมาเป็นไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับโดยตัวนี้เรียกว่าสลับไฟอัตโนมัตินะครับตัวนี้
ราคาย่อมเยาวแถมสามารถ run ได้ 2 ระบบทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดเบรกเกอร์พร้อมกันได้ 2 ตัวนะครับ แต่ priority ความหมายของมันคือมันจะให้ความสำคัญกับโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ จะใช้พลังงานจากแดดล้วนๆเลย แล้วก็ตอนเย็นหากวัตต์รวมของแผงโซลาร์เซลล์มันต่ำกว่า 150 วัตต์เมื่อไหร่ มันถึงจะสับไปใช้ไฟบ้านโดยอัตโนมัตินะครับ 150 วัตต์นะครับ ไม่ใช่ 150 โวลต์ แต่ถ้าเกิดอยากให้มันตัดเร็วกว่านี้มันก็มีวิธีการปรับได้ แต่อันนี้ต้องคุยกันหลังไมค์นะครับผม
กล่องก็จะหน้าตาแบบนี้ด้านหลังจะมีพัดลมแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วย heat sink ตรงนี้ครับเรามาชมเป็นปั๊มรุ่นสเปคแรกนะครับเป็นแนะนำเป็นรุ่นนี้ครับเป็นตัวผอมนะครับสำหรับบ่อ 3 นิ้วขึ้นไปนะครับเป็นรุ่น 3SC8 นะครับลงลึกได้ 80 เมตร 110 โวลต์นะครับตัวนี้ 750 วัตต์นะครับท่อ outlet ออก 1.5 นิ้วนะครับตัวนี้กราฟเป็นยังไงเราก็มาดูนะครับก็คือลงลึกได้ 80 เมตรนะครับถ้าเราลงอยู่ที่ 49 เมตรนะครับตัวนี้จะได้น้ำอยู่ที่ 4,000 ลิตรนะครับหรือว่าลงตื้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ตามกราฟนะครับก็คือลงที่ 26 เมตรตัวนี้จะได้อยู่ที่ 6,000 ลิตรนะครับก็คือ 6 คิวต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้มาชมเป็นสเปคตัวที่2นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นสำหรับลงบ่อ 4 นิ้วขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่น 4SC8 นะครับตัวนี้ครับลงลึกได้อยู่ที่ 80 เมตรแล้วก็เป็นรุ่น 110 โวลต์นะครับแล้วก็ 750 วัตต์ AC/DC ตัวนี้ท่อ outlet ออก 2 นิ้วนะครับตัวนี้สเปคน้ำสูงสุดก็เรียกง่ายๆอยู่ที่ 8 คิวหรือว่า 8,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับครับตาม nameplate ตรงนี้เลยครับตรงนี้ลงอยู่ที่ 50 เมตร จะได้อยู่ที่ 4 คิวนะครับหรือว่าลงอยู่ที่ 28 เมตร ตัวนี้ก็ได้น้ำเยอะเหมือนกันอยู่ที่ 6 คิวนะครับตัวถัดมาเลย ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นน้ำเยอะน้ำตื้นนะครับตัวนี้รุ่น CSC 11.5 นะครับตัวนี้ลงลึกได้ไม่เกิน 45 เมตรนะครับแล้วก็เป็นรุ่น 110 โวลต์ 750 วัตต์ท่อ outlet ออก 2 นิ้วนะครับตัวนี้ก็สามารถลงลึกได้ไม่เกิน 45 เมตร ตัวนี้จะเน้นเป็นน้ำตื้นนะครับก็คือเป็นบ่อน้ำตื้นลงประมาณ 28 เมตร 32 เมตร ตัวนี้จะเหมาะนะครับตัวนี้ถ้าเราลงอยู่ที่ 20 เมตร ได้น้ำ 6 คิวครับตาม nameplate นะครับ บรรทัดที่ว่าเขียนว่า 29 ก็คือ 29 เมตร จะได้น้ำอยู่ที่ 4 คิวครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสเปคใหม่มาใหม่นะครับตัวนี้สเปคสูงสุด 14.5 คิวนะครับเป็นรุ่น 4SC 14.5 45 เมตรนะครับแล้วก็ลงลึกไม่เกิน 45 เมตร 110 โวลต์แล้วก็ 750 วัตต์ท่อ outlet ออก 2 นิ้วนะครับตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับสเปคปั๊มจะตามนี้เลยครับลงอยู่ที่ 21 เมตร จะได้น้ำอยู่ที่ 7 คิวนะครับโดยประมาณนี้นะครับตาม nameplate นะครับรุ่นถัดมานะครับจะเป็น 1,100 วัตต์นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 สเปคนะครับ 1,100 วัตต์ก็คือเรียกง่ายๆว่า 1 แรงครึ่งนะครับ 1.5 แรงครับตัวนี้จะเป็นตัวผอมก่อนเลยครับสำหรับลงบ่อ 3 นิ้วนะครับจะเป็นรุ่น 3SC9 นะครับลงลึกได้ไม่เกิน 70 เมตรนะครับ150 โวลต์นะครับแล้วก็ 1,100 วัตต์นะครับรุ่น AC/DC ท่อ outlet ออก 1.5 นิ้วนะครับตัวนี้ครับสเปคเลยก็คือนี่ครับตามกราฟนะครับก็คือลงได้ไม่เกิน 70 เมตรนะครับน้ำก็จะอยู่ที่ 9 คิวนะครับก็คือ 9,000 ลิตรสูงสุดต่อชั่วโมงนะครับเราลองมาดูกราฟสักสเปคหนึ่งนะครับตัวนี้ถ้าลงอยู่ที่ 38 เมตร จะได้อยู่ที่ 6 คิวครับถ้าลงอยู่ที่ 55 เมตร จะได้อยู่ที่ 4 คิวนะครับตัวนี้ก็สำหรับบ่อเล็กนะครับบ่อ 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับก็สามารถลงเป็นตัวนี้ท่อ outlet ออกนิ้วครึ่งนะครับส่วนตัวถัดมาก็คือเป็นรุ่น 1,100 วัตต์เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นท่อออก 2 นิ้วนะครับเป็นรุ่นบ่อ 4 นะครับ 4SC 16 นะครับก็คือ 16 คิวครับ 16,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ลงลึกไม่เกิน 65 เมตร ตัวนี้อยู่ที่ 150 โวลต์นะครับ 1,100 วัตต์เป็นท่อ outlet ออก 2 นิ้วครับสเปคลงลึกไม่เกิน 65 เมตร เรามาดูซักสเปคนะครับตัวนี้สเปคอยู่ที่ถ้าลงอยู่ที่ 40 เมตร ตาม nameplate จะได้อยู่ที่ 6 คิวนะครับ ตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันครับ ถ้าลงอยู่ที่ 46 เมตร 46 เมตร ตัวนี้จะอยู่ที่ 4 คิวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาชมเป็นรุ่น 1,500 วัตต์นะครับ เป็นขนาด 2 แรง จะมีอยู่ทั้งหมดกี่สเปค มีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ มีตัวอ้วนตัวผอมและใบพัดสแตนเลสครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 3SC7 นะครับ ตัวนี้ได้น้ำสูงสุดอยู่ที่ 7,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ 7 คิวนะครับ แล้วก็ลงลึกได้ไม่เกิน 135 เมตร เป็นรุ่น 200 โวลต์ 1,500 วัตต์ ตัวนี้ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสำหรับตัวหย่อนลึกนะครับ ลงลึกได้ไม่เกิน 135 เมตรนะครับ เรามาดู nameplate กันครับ ตัวนี้ถ้าลงอยู่ที่ 88 เมตร จะได้อยู่ที่ 3 คิวนะครับ ถ้าลงอยู่ที่ 36 เมตร ตัวนี้ได้อยู่ประมาณ 5 คิวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผอมนะครับสำหรับบ่อเล็กนะครับ แต่เราอยากลงลึกจะแนะนำเป็นตัวนี้ครับตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นรุ่นน้ำเยอะแล้วก็ขายดีนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น CSC 16 นะครับ ลงลึกได้ไม่เกิน 70 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น 200 โวลต์นะครับ 1,500 วัตต์ท่อ outlet ออก 2 นิ้ว ตัวนี้ก็คือรุ่นยอดนิยมเลย เป็นรุ่น 16 คิวนะครับตรงนี้ถ้าเราลงอยู่ที่ 30 เมตร ตัวนี้จะได้น้ำอยู่ที่ 10 คิวนะครับ 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับตัวถัดมานี้จะเป็นตัวอ้วน แล้วก็สามารถลงลึกได้ 100 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น CSC 12.5 ครับ เป็นรุ่น 100 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น 200 โวลต์ 1,500 วัตต์ 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ครับ ตามสเปคตรงนี้เลยครับ ตัวนี้ก็ถ้าลงอยู่ที่ 30 เมตร จะได้น้ำอยู่ 9 คิวนะครับ หรือว่าลงอยู่ที่ 54 เมตร จะได้อยู่ประมาณ 5 คิวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เลยเป็นตัวมาใหม่ออกใหม่ล่าสุดนี้จะเป็นใบพัดสแตนเลสนะครับ ตัวนี้สำหรับบ่อที่ว่ามีทรายเยอะนะครับ น้ำไม่ค่อยสะอาดนะครับ หรือว่าอยากได้เป็นใบพัดสแตนเลสจะเป็นรุ่นสเปคตัวนี้เลยครับ ตัวนี้สเปคมาใหม่นะครับสเปคอยู่ที่รุ่น CSC 16 นะครับ เป็นรุ่น 16 คิว ลงลึกได้ไม่เกิน 95 เมตรนะครับ ตัวนี้ครับ 180 โวลต์นะครับ 1,500 วัตต์ท่อ outlet ออก 2 นิ้วเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็สวยงามมากเลยครับ ตัวนี้ลงลึกได้ไม่เกิน 95 เมตรนะครับ ตาม nameplate ก็คืออย่างเราลงอยู่ที่ 35 เมตร ตัวนี้ได้ 8 คิวนะครับ ถ้าลงไปที่ 55 เมตร ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 4 คิวนะครับ สเปค 1,500 นะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ตัวผอมแล้วก็ตัวอ้วนอีก 2 ตัว แล้วก็รุ่นใบพัดสแตนเลสนะครับ เป็น 4 รุ่นนี้ครับ สำหรับรุ่นถัดมานะครับ ตัวสุดท้ายเลยครับ 3 รุ่นสุดท้ายนี้จะเป็นรุ่น 2,200 วัตต์ ตัวนี้เป็นรุ่น 3 แรงนะครับ 3 แรงจะประกอบไปด้วยรุ่นไหนบ้างนะครับ เรามาชมกันเลยครับ รุ่นแรกของ 3 แรงนะครับ จะเป็นรุ่น CSC 18 นะครับ ตรงนี้ 95 เมตรนะครับ เป็นรุ่น 300 โวลต์นะครับ แล้วก็ 2,200 วัตต์ AC/DC นะครับ ตัวนี้สเปคสูงสุดอยู่ที่ 18 คิวนะครับ ลงลึกไม่เกิน 95 เมตรนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราลงอยู่ที่ 61 เมตร ตัวนี้ตาม nameplate จะอยู่ที่ 7 คิวนะครับ ถ้าเราลงน้ำตื้นขึ้นมาหน่อยอยู่ที่สัก 45 เมตร ตัวนี้จะได้อยู่ที่ 10 คิวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาใหม่นะครับ จะเป็นรุ่น 30 คิว น้ำเยอะมาก แต่เป็นบ่อน้ำตื้นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น CSC 30 นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นลงลึกไม่เกิน 50 เมตรสำหรับบ่อน้ำตื้นนะครับ 280 โวลต์ แล้วก็ 2,200 วัตต์ AC/DC นะครับ ตัวนี้จะได้น้ำเยอะมากครับ ถ้าลงอยู่ที่ตามกราฟ ถ้าเราลง 2 เมตรนี่ได้ 30 คิวนะครับ ลงไปที่ประมาณ 19 เมตร ตัวนี้จะได้อยู่ที่ 18 คิวนะครับสำหรับบ่อน้ำตื้นนะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถสั่งเป็นตัวนี้ได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวพี่ใหญ่เลยครับก็สำหรับรุ่นบ่อ 6 นิ้วขึ้นไปนะครับทั้งข้างบนข้างล่างนะครับเจาะ 6 นิ้วตลอด ตัวนี้ท่อ outlet ออก 3 นิ้วเลยเป็นใบพัดสแตนเลสเหมือนกันครับตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ 30 คิว ลงลึกไม่เกิน 52 เมตร ท่อ outlet ออก 3 นิ้วนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า HD 4/6 30 คิว แล้วก็ 52 เมตรครับ300 โวลต์นะครับ 2,200 วัตต์ครับตาม nameplate ที่เราขึ้นให้ชมนี้เลยครับก็จะเป็นรุ่นไม่เกิน 52 เมตร แต่ตัวนี้แนะนำหย่อนอยู่ประมาณ 4-5 ท่อนนะครับถ้าหย่อนอยู่ที่ 21 เมตร ตัวนี้จะได้น้ำอยู่ที่ 18 คิวนะครับ 18,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เราแนะนำสำหรับบ่อ 6 นิ้ว และเป็นบ่อน้ำตื้นน้ำเยอะนะครับต่อไปนะครับเราจะพามาชมเป็นราคาของชุดต่างๆนะครับถ้าประกอบไปด้วย 750 นะครับประกอบไปด้วยกล่อง control แบบนี้แล้วก็อุปกรณ์แบบนี้นะครับ ยกลังแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ 11,800 บาทนะครับครับทั้งหมดเลยทั้งตัวอ้วนตัวผอมนี้นะครับทั้ง 4 สเปคนี้นะครับส่วนถ้าจะให้เราลงตู้เหล็กแบบนี้นะครับประกอบตู้เหล็กมีเบรกเกอร์มี surge ป้องกันฟ้าผ่าสายไฟ 50 เมตร มีเชือกมีฝาบ่อแท่งกาวด้วยครบชุดแบบนี้เลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ ต่อไปจะเป็นรุ่น 1,100 วัตต์นะครับ 1,100 วัตต์ตัวนี้ทั้ง 2 สเปคทั้งตัวอ้วนแล้วก็ตัวผอมนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ แต่ถ้าตัวนี้เราลงตู้ประกอบให้เรียบร้อยเลยจะอยู่ที่พร้อมอุปกรณ์สายไฟด้วยจะอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับแล้วก็สเปคที่จะเป็นรุ่น 1,500 วัตต์ทั้งตัวอ้วนแล้วก็ตัวผอมนะครับ ขนาด 2 แรงนะครับ ราคาปั๊มจะอยู่ที่ 13,800 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ แต่ถ้าเราลงตู้พร้อมอุปกรณ์เรียบร้อยเลยจะอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับทั้งรุ่นสแตนเลสนี้ด้วยเลยนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นรุ่น 2,200 วัตต์ตัวนี้ 3 แรงนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับสำหรับท่อ outlet ออก 2 นิ้วตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 15,500 นะครับก็คือเป็นปั๊มยกลังมีกล่อง control แล้วก็ตัวปั๊มนะครับถ้าประกอบรวมสายไฟรวมอะไรด้วย ราคาจะอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับพร้อมสายไฟนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ตัวใหญ่สุดนี้นะครับจะเป็นสำหรับบ่อ 6 นิ้วท่อ outlet ออก 3 นิ้วนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับเป็นปั๊มยกลังพร้อมกล่อง control นะครับแล้วเราประกอบลงตู้พร้อมสายไฟด้วยจะอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับสเปคทั้งหมดราคาทั้งหมดนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็คือเราจะมาแจกคูปองส่วนลดนะครับถ้าเป็นปั๊มยกลังที่เราแจ้งราคาไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับสำหรับลูกค้าที่แคปเป็นหน้าจอนะครับแล้วก็เป็นคูปองส่วนลดนะครับปั๊มยกลังเราลดอยู่ที่ 500 บาทนะครับสามารถแจ้งพนักงานขายหรือว่าเป็นแอดมินได้เลยครับว่าดูมาจากคลิปนี้เราลดให้พิเศษ 500 บาทนะครับหรือว่าถ้าจะเป็นชุดประกอบตู้ลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยพร้อมชุดพร้อมใช้งานได้นะครับชุดนี้ก็แจกคูปอง 1,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่แคปคูปองไว้นะครับแล้วก็ดูมาจากคลิปนี้นะครับสามารถแจ้งแอดมินได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับที่เราพามาชมรายการสินค้าทั้งหมดนะครับของปั๊ม Handuro รุ่น Auto Select Mode กล่องสีส้มแบบนี้นะครับแล้วก็พามาชมทั้งสเปคน้ำนะครับหย่อนลึกเท่าไหร่นะครับท่อ outlet ออกเท่าไหร่แล้วก็ราคาโปรโมชั่นดีๆทั้งหมดนะครับทั้งคูปองส่วนลดนะครับก็ฝากติดตามร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับสามารถสอบถามสเปคเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคแบบไหนขอฟังอีกครั้งนะครับก็สามารถเลือกชมดูสเปคต่างๆได้เลยรุ่นที่เราถูกใจเหมาะสำหรับบ่อไหนเลือกชมเพิ่มเติมได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดตามด้วยนะครับช่องทาง YouTube นะครับพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่แล้วก็ Facebook พรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่ด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ 087-652-8007 ไลน์ แอดนะครับก็คือ PSC 888 นะครับยังไงวันนี้ร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่ก็ขอขอบคุณครับ